สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการเล่าตำนานพระพุทธรูปปางต่างๆ จากการสืบค้นข้อมูล คลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ตำนานพระพุทธรูปปางปลงกัมมัฏฐาน หรือปางชักผ้าบังสุกุล เป็นพระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ซ้ายห้อยลงทาบที่พระเพลาหรือตัก ยื่นพระหัตถ์ขวาออกไปข้างหน้า ทอดพระเนตรลงเบื้องต่ำ เป็นกิริยาชักผ้าบังสุกุล บางแห่งสร้างแบบพระหัตถ์ซ้ายทรงธารพระกร หรือไม้เท้า สำหรับความเป็นมาตามตำนานของพระพุทธรูปปางปลงกัมมัฏฐาน หรือปางชักผ้าบังสุกุล ครั้งหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระประสงค์จะนำผ้าขาวที่ห่อศพมาซักย้อมเป็นผ้าสังฆาฏิ จึงเสด็จไปพิจารณาปฏิกูลสัญญา แล้วทรงชักผ้าบังสุกุล แล้วนำมาซักตากให้หมดกลิ่นซากศพ แล้วเย็บเป็นจีวร ในพุทธประวัติเล่าว่าท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ทราบพุทธประสงค์ จึงเสด็จลงมาจากดาวดึงส์พิภพ เนรมิตสระโบกขรณี อันมีน้ำใสสะอาดด้วยเทวฤทธิ์ ทั้งได้ยกแผ่นศิลาใหญ่ถวายเพื่อใช้สำหรับเป็นที่ขยำขยี้ในเวลาซัก ครั้นผ้าบังสุกุลนั้นสะอาดดีแล้ว มีพระประสงค์จะหาสถานที่ตาก เทพยดาที่สถิตอยู่ใกล้สระแห่งนั้น ได้โน้มกิ่งต้นกุ่มให้ทอดลงมาเป็นราวผ้าถวาย เมื่อแห้งดีแล้ว มีพระประสงค์จะทรงพับผ้า ท้าวสักกะเทวราชก็ทรงยกแผ่นศิลาถวายสำหรับพับผ้าด้วยเทวฤทธิ์ ผ้าจีวรผืนนี้พระพุทธองค์ทรงนำ มาทำผ้าสังฆาฏิ ภายหลัง ได้ประทานผ้าผืนนี้แก่พระมหากัสสปะ ผู้เป็นเอตทัคคะ ด้านถือธุดงค์อย่างเคร่งครัด ในครั้งนี้ผู้เล่า ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามตำนานพระพุทธรูปปางอื่นๆในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ